สวัสดีครับวันนี้เรามาชมข้าวนะครับกขตองหนึ่งครับผมสำหรับข้าวตัวใหม่ที่อีกหนึ่งทางเลือกนะครับเมล็ด รวงนะครับต่อรวงค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็รวงค่อนข้างที่จะยาวนะครับวันนี้เรามาชมกันเลยครับว่าข้าวกขตองหนึ่งที่เราปักดำไปเมื่อวันที่22 กันยายนนะครับลักษณะของข้าวแล้วข้าวจะเหลืองไวลักษณะประมาณไหนนะครับวันนี้มาดูมาชมข้าวกขตองหนึ่งนะครับที่ปักดำไปเมื่อวันที่22 กันยายนนะครับ ข้าวเริ่มเหลืองอันนี้อายุ90 วันนะครับ น่าจะ อายุของเขาน่าจะเก็บเกี่ยวก็น่าจะประมาณอีก15 วันก็น่าจะหลังปีใหม่นะครับ ดูรวงข้าวค่อนข้างที่จะ ยาวนะครับแล้วเมล็ดค่อนข้างที่จะดกอันนี้ครับดูข้าว1รวงนะครับ อันนี้คือ1รวงนะฮะ นี่ครับแยกออกมาให้เห็นนะครับนี่คือ1รวงนะครับยาวลักษณะ ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้และดู รวงข้าวค่อนข้างที่จะเมล็ดข้าวค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ข้าวนะครับที่ แนะนำควรทดลองหรือควรปลูกนะครับสำหรับข้าวพันธุ์นี้ดูแล้วค่อนข้างเมล็ดข้าวที่ ค่อนข้างที่จะ ดกนะครับ ต้นข้าวสูงน่าจะสูงประมาณ120นะครับอันนี้เป็นข้าวนาดำนะครับผมอันนี้ให้พาให้ชมให้เห็นการชัดๆเลยนะครับว่า ข้าว1รวงนะครับหรือเมล็ดข้าวดกขนาดไหนนะครับ พาให้ชมกันชัดๆเลย เป็นข้าวนาดำนะครับอันนี้ นาดำ ท่านใดสนใจพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 0861227599 นะครับ อาจารย์ดอนข้าวเปลือกไก่ชนนะครับเป็นแอป ฟ้านะครับ ส่วน YouTube ก็จะเป็นอาจารย์ดอนข้าวไก่นะครับ ฝากติดตามนะครับสนใจให้เรารีวิวข้าวพันธุ์ไหนนะครับ ถ้ามีนะครับเราจะแนะนำหรือ หามารีวิวให้กันนะครับอันนี้เป็นข้าวนาดำนะครับเปิดน้ำทิ้งแล้วนะครับผม ก็ พระอาทิตย์กำลังตกนะครับเป็นข้าวค่อนข้างที่ ดีเลยนะครับอีกหนึ่งทางเลือกครับกับเกษตรกรชาวนานะครับ มาให้ชมรวงกันชัดๆนะครับ นี่ครับ รวงชัดๆเลยว่าข้าว เป็นลักษณะแบบนี้แล้ว ท่านผู้ชมจะตัดสินใจกันหรือเปล่านะครับ ยินดีนะครับ ขายข้าวปลูกนะครับ อันนี้เป็นแปลงนาดำเพื่อขายข้าวปลูกจำหน่ายข้าวปลูกนะครับ สนใจพันธุ์ข้าวหรือข้าวปลูกนะครับ ติดต่อสอบถาม ได้เลยนะครับ 0861227599 ครับผม อาจารย์ดอนข้าวเปลือกไก่ชนนะครับ บริการส่งข้าวปลูก ถึงหน้าบ้านนะครับ บริการแช่นะครับ ที่อยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับในละแวกอ่างทองนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ อันนี้คือข้าวกขตองหนึ่งนะครับกขตองหนึ่งให้ผู้ชมได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ ว่าลักษณะของข้าวเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ ถ้าไง สนใจก็ฝากติดตามนะครับ YouTube แล้วก็ แอปฟ้านะครับ Facebook นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ